สามสิบสาม เศียรแต่ตามตำนานที่แท้จริงแล้วช้างเอราวัณจะมีกี่เศียรกันแน่ช่วงหน้ามาลุ้นคำตอบไปพร้อมกันนะครับ
ในสมัยก่อนผมทรงมหาดไทยเรียกว่าอะไร
อ่าไม่ได้เรียกมหาดไทยแต่แรก
ใช่
คุณคุณคุณเรียกมหาสยามมีไหมฮะมหาสยาม
ไม่มี ก็ทรงมหาอุทัย
มีเทวีไหมมีคำว่าเทวีต่อไหม
อุทัยเทวีได้คังคกไอ้บ้า
ซาดีนเนื้อนุ่มในซอสมะเขือเทศเข้มข้นจากสามแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนานสามสิบวัน
บิ๊กทีเพิ่มดีกรีรสชาติทุกมื้ออร่อย
ผิวทั้งสกปรกทั้งหมอง เช็ดออกได้เลย ครั้งแรกการนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีที่มีวิตามินซีผสานไมเซล่าดูจับดุจแม่เหล็กช่วยขจัดสิ่งสกปรกความหมองคล้ำรู้สึกผิวดูใสทันที ใหม่การนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีการนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
เจนทำไมตัดผมสั้นเป็นผู้ชายแบบนี้อ่ะ เจนมาคุยกันก่อน
พ่อไม่รักหนู
ไม่ว่าหนูจะเป็นยังไง พ่อก็รักหนูนะ พ่อขอโทษนะ
อาหารบ้านๆอาหารที่มีเรื่องราว โรซาห้าสิบปี
สัมผัส เอส ยู วี แห่งอนาคต ดีไซน์ล้ำทุกรายละเอียด เร้าใจไปกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า พบกันที่ Motor Expo หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เบนโตเอ็กซ์ตร้าลองใหม่รสซอสเผ็ดเป่าปากและน้ำพริกตำรับไทยทรงเครื่องอร่อยลองซะ
ถึงหูครูเป็นสีเสาร์นี้เด็กหญิงกาย่ามีเรื่องหนักใจกับแม่เปิ้ลภารดีจนต้องมาฟ้องครู
มันเยอะไหมเรื่องที่จะฟ้องครูวันนี้
ห้าเรื่อง
เยอะเยอะเลย
คุณแม่ชอบบ่นกาย่าหลายเรื่องเลยค่ะ
สาวพิงกี้กับวีรกรรมวัยเด็กที่เกือบมีเรื่องกับนางเอกดังอ่ำพัชราภา
เหวี่ยงใส่อ้ำพัชราพี่อ้ำพัชราภาครู ตอนนั้นหนูทำหน้าใส่เขา ทำหน้าอย่างเงี้ย ปิดประตูใส่เขา
น้องไอน้องอีฟกับเหตุการณ์สุดระทึกใจตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน
เรื่องตัวเงินตัวทอง ตัวใหญ่ไปเริ่มเพิ่มเลยค่ะ
ตัวไหนมาเริ่มเพิ่มเลยเหรอคะ
วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้มาเรียนกันเยอะๆนะจ๊ะ
ผมจะบู๊สู้รังแค หรือจะนุ่มลื่นสวยทำไมต้องเลือก ลองเคลียร์ใหม่สูตรเจล พร้อมส่วนผสมของน้ำมันดอกทานตะวัน ซึมซาบลึกช่วยขจัดรังแค ช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมให้นุ่มลื่นสวย ผมนุ่มสวยสยบรังแค ครบจบเคลียร์
ใหม่พิซซ่ากุ้งกรอบขอบครับ เพิ่ม หนึ่งร้อย บาท รับพิซซ่าถาดกลาง ถึง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พิซซ่าฮัท หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
โคโรราอัลติสสองทางเลือกใหม่ บิ๊กทีโฉมใหม่เพิ่มรสชาติทุกมื้ออร่อย ปราศจากวัตถุกันเสีย ผลิตจากชาคุณภาพขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แปรงขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น สะอาดลึกถึงร่องเหงือกต้องซิสเทมเมอร์
ตามตำนาน